หลังตกรอบยูฟ่าแล้วควรอยู่ต่อหรือว่าควรย้ายออกจากทีมดีครับ
อาการมันบ่งบอกไปทุกอย่างนะครับ หลังจากตกรอบของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เอ็มบัปเป้เองเนี่ย ก็ซึมเศร้าแน่ๆล่ะนะครับ เพราะว่าทีมแพ้ แต่ส่วนหนึ่งเขาเองก็อยากจะได้แชมป์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกัน เพราะว่าก็เป็นทีมที่เป็นบ้านเกิดของเขา แล้วเขาก็อยากจะได้แชมป์กับทีมบ้านเกิดด้วย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายวาระสุดท้ายของเอ็มบัปเป้ละ หลังจากนี้มันจะเป็นการไป challenge กับชีวิตใหม่ของเอ็มบัปเป้แล้วนะครับ เพราะว่าใน ฝรั่งเศสเองอ่ะทุกถ้วยก็ได้แชมป์มาจนเบื่อก็ว่ากันตามนั้นแหละนะครับ อย่างปีนี้เองเนี่ยก็แชมป์ลีกเองหรือว่าแชมป์บอลถ้วย ซึ่งก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะได้ 3 แชมป์ไม่รวมแชมป์ลีกที่ตกรอบไปแล้ว ก็เส้นทางของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะคว้า 3 แชมป์ซึ่งถ้ามันได้หมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรต้องท้าทายก็คือเป้าหมายของเขาต้องการถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและทีมไหนล่ะนะครับแน่นอนที่จะทำให้เอ็มบัปเป้จะได้ ถ้วยนี้นะครับมีข่าวมาตลอดอยู่แล้ว นั่นก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับมาดริดเองจริงๆก็มีการเดินเกมแล้วก็วางแผนมาอยู่แล้วล่ะในการที่จะคว้าตัวเอ็มบัปเป้แต่ส่วนหนึ่งสื่อต่างประเทศเนี่ยมีรายงานนะครับว่าการที่ไม่รีบเปิดตัวในตอนนี้เนี่ยก็เพื่อให้ห้องแต่งตัวของเรอัลมาดริดเองเนี่ยมีสมาธิด้วย เพราะว่ายังมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้อยู่นะครับเรอัลมาดริดต้องการจบฤดูกาลนี้ให้แบบยิ่งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนที่ได้แชมป์ไปแล้วนะครับหรือว่าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็อยากจะได้แชมป์ถ้วยใบใหญ่ที่สุดของยุโรปด้วยเช่นกัน นะครับการทำงานของมาดริดเนี่ยถือว่าจริงๆก็คืบหน้าแล้วก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอยู่พอสมควรนะครับเอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ว่าก่อนยูโรเนี่ยจะมีการตัดสินใจ แต่ก็เชื่อว่าก็น่าจะเป็นช่วงที่หลังจากจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละนะครับ มีข่าวรายงานว่า ถึงขั้นที่ว่าเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็เรอัลมาดริดได้มีการเตรียมเสื้อไว้แล้วนะครับนั่นคือเสื้อหมายเลข 10 ที่เป็น เสื้อเป็นเบอร์เก่งของเอ็มบัปเป้ซึ่งตอนนี้ ในทีมก็คือลูก้าโมดริชใส่อยู่ นะครับแล้วก็ตามข่าวลูก้าโมดริชเองก็จะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็แน่นอนครับการมาของเอ็มบัปเป้เท่ากับการจากไปของลูก้าโมดริชเพื่อเปิดทางให้กับเอ็มบัปเป้เพราะว่าเรอัลมาดริดเองก็คง อาจจะไม่ได้ต่อสัญญานะครับลูก้าโมดริชด้วยอายุอานามที่ก็เยอะแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็คง ไม่ ทำก็คือว่าไม่เอาเบอร์อื่นอะให้ลูก้าโมดริชใส่แทนแล้วก็ให้เบอร์เสื้อเบอร์ 10 กับเอ็มบัปเป้ถึงขนาดนั้นก็คงไม่ใช่เพราะว่าลูก้าโมดริชเองก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ภักดีแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคนหนึ่งในยุคที่ผ่านมาของเรอัลมาดริดเลยด้วยซ้ำนะครับก็เชื่อว่า การเตรียมของเรอัล มาดริดเนี่ยนะครับในเส้นทางการคว้าตัวคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรที่จะผิดพลาด อย่างแน่นอนก็คงไม่มีทีมไหนในโลกที่จะสู้ค่าเหนื่อยของเอ็มบัปเป้ได้กับเรอัล มาดริดแล้วก็ความฝันของเอ็มบัปเป้ ในการที่จะไปเล่นที่มาดริดรวมไปถึงคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เป็นความฝันที่เอ็มบัปเป้ต้องการเพราะว่า ถ้วยอื่นๆก็ได้หมดแล้วนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน